อ่าสวัสดีครับผมวันนี้นะครับผมก็ตามอ่าปกคลิปนะครับที่เข้ามาก็คือเป็นอ่าการเปิดนะครับกับตัวเขาเรียกว่าแท่นหมุนนั่นเองแท่นไอแท่นหมุนตัวโชว์นะครับผมเดี๋ยวอ่าถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งในความจริงจังในเรื่องเริ่มการทำช่องนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งลองมาดูดิอ่ามาดูที่ว่ามันจะช่วยในการอ่าความสะดวกในการรีวิวเพิ่มได้มากขึ้นไหมนะครับยังไงได้บ้างเดี๋ยวก่อน โอ้โหอันนี้ทาง อันนี้คือสั่งจากอ่า shopee นะครับผม กับตัวสินค้า อันนี้จะเป็นอะไรเอ่ย โอ้จะเป็นประมาณเหมือนกับว่าเป็น อ๋อทำความเข้าใจก็คือเป็นคู่มือนะฮะในการอ่า สินกับตัวสินค้านะครับ เบื้องต้น แล้วนี่น่าจะเป็นอะไรจาระบีอ่ะ นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวตรวจดูกันเลย โอเคครับ อ่า อันนี้รู้สึกว่าจะใช้ไฟได้สองแบบก็คือใช้เป็นแบบอะแดปเตอร์ไฟบ้านนะครับผมอันนี้ก็จะให้มาตัวอะแดปเตอร์แล้วก็ตัวสายนะครับ อ๋อเป็นสาย ยู เอส บี นะครับผมแล้วก็อันนี้ โอเคครับ อันนี้มีบอกตลอดนะครับกับไอ้ฟิล์มที่ติดจานหมุนเนี่ย โอเคครับนะอ่าในตัวนี้น่าจะรับน้ำหนักประมาณอ่าไม่เกินสองกิโลนะครับ โอ้โอเคมันก็จะ อันนี้ก็คือจะจะเป็นฟิล์มนะมันก็จะลอยๆหน่อยแต่ถ้าเกิดลอกนี่ก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ เป็นพลาสติกสีดำนะตัวพลาสติกก็ พอได้นะ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเดี๋ยวจะต้องเออเดี๋ยวนะ เนี่ยเวลาเราได้อะไรมาเนี่ยเราควรจะอ่านก่อนนะฮะอันนี้ในเมื่อเขามีให้อ่านเราต้องอ่านนะครับผมนี่ครับผมอันนี้ก็คือจะเป็นสภาพภายในนะครับ หลังจากอ่าดึงแผ่นตรงนี้ออกมานะครับ ผมก็แค่เสียบไปเฉยๆแล้วดึงออกมานะครับไม่ได้มีตัวล็อกอะไรมากมาย นะครับ ผมตรงนี้ก็จะเป็นฟันเฟืองที่ติดกับมอเตอร์นะครับ ผมอันนี้ฮะเขาจะใช้ถ่านค่อนข้างเป็นถ่านใหญ่นะฮะถ่านเบอร์ดี อย่างนี้ผมก็ไม่มีเดี๋ยวต้องไปเสียบกับอ่าพวก ยู เอส บี ก่อนนะฮะ แล้วตรงนี้น่าจะเป็นพวกอ่าลูกปืนนะฮะไว้สำหรับให้มันลื่นนะฮะ ก็สามารถใส่ทั้งฐานได้เลยหรือว่าใส่เป็นอะแดปเตอร์ก็ได้นะครับผมแต่ว่าในการใช้จริงเนี่ยคงใส่เป็นอะแดปเตอร์น่าจะจะสะดวกกว่านะฮะโอเคครับหลังจากต่อสายแล้วนะครับผมตรงนี้ก็จะเป็นอะแดปเตอร์ที่เสียบปลั๊กนะครับเราก็จะมีตัว ยู เอส บี นะครับหรือว่าถ้าเกิดมีเต้าเสียบที่เป็น ยู เอส บี เนี่ยก็น่าจะเสียบได้เลยนะครับหรือว่าจะเสียบจากคอมเลยก็ได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้เราไม่แน่ใจว่าไฟอ่ะมันจะจ่ายให้อ่ามันมันพอดีไหมก็เลยแบบว่าใช้อะแดปเตอร์ไปก่อนนะครับผมแล้วก็ต่อสายขึ้นมาตรงนี้นะครับแล้วตัวนี้จะเป็นสวิตช์ไว้เปิดนะครับ ก็จะ คือก่อนที่จะเปิดสวิตช์นะครับผมไอเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยสามารถที่จะมีความเร็วอยู่ในสองระดับนะครับก็คือระดับช้ากับระดับเร็วนะครับก็คือเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดตัว อันนี้จะเป็นตัวสำหรับตัวสวิตช์เปิดนะครับ ก็เราเปิดมาปุ๊บ เออจะเปิดไปทางไหนนอเดี๋ยวก่อนแป๊บนึงนะครับมือมีมือเดียวมันทุลักทุเลเล็กน้อยฮะ สวิตช์ของโอเคครับนี่ครับ นี่ครับจานก็จะหมุนแบบลื่นๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมจะลองทดลองดูนะฮะอะไรที่หยิบมาได้ก่อนก็ลองหยิบมานะใกล้ตัว แต่รถเหล็กมันไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ น่าจะ หมุนได้เรื่อยๆเลยคืออันนี้ตัวนี้จะเป็นตัวค่อนข้างใหญ่หน่อยก็คือรับน้ำหนักได้ไม่เกินสองกิโลนะ มันก็จะมีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าหน่อยนะฮะ โอเคครับเดี๋ยวผมไอ้พวกของเล็กๆเนี่ยไม่น่าจะมีปัญหาหรอกฮะ อันนี้ก็นี้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยแต่ว่าตัวนี้ก็ไม่ได้หนักขึ้นมานะเพราะว่าเป็นพลาสติกนะ
ตัวสวยๆนะแต่
ก็ถือโอเคครับเนี่ยเท่าที่ ตอนนี้ได้ลองดูเนี่ยลื่นๆเลยนะลื่นๆไม่มีสะดุดไม่มีอะไรเลยเพราะว่าน้ำหนักตัวน้ำหนักเองมันก็ไม่ได้หนักมากนะครับถ้าคือถ้าหนักเนี่ยมันก็อาจจะมีสะดุดหรือว่าอาจจะไม่ไปเลยอันนี้จะหนักขึ้นมาหน่อยนะครับอันนี้จะเป็นหุ่นยนต์เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ
หมดแล้ว
โอเคครับ ไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอ้ลื่นครับลื่นมากโอ้โอเคครับถือว่าตรงตามที่คิดตรงตรงตามที่ฝันเลยนะครับอ่าแบบนี้นะครับจะรีวิวได้ smooth ขึ้นแล้วเออโอเคครับผมโอ้สุดยอดครับ เนี่ยจะลื่นๆเลยนะครับไอตัวหุ่นยนต์นี้ก็จะหนักขึ้นมาหน่อยเนี่ยแต่ถือว่าอ่า รีวิวหมุนได้แบบลื่นๆเลยนะครับ เอาไว้ทำอ่ารีวิวในส่วนต่างๆได้ถือว่าเป็นการอุดช่องโหว่ในส่วนของที่สมัยก่อนที่จะจะหมุนจะอะไรเนี่ยมันอาจจะยากนะครับพอมีตรงนี้มาปุ๊บเนี่ยโหช่วยได้มากเลยนะครับเท่าที่เห็นอยู่ตอนเนี้ยมันจะลื่นเลยนะฮะ ไม่ไม่มีสะดุดเลยถือว่าโอเคครับอ่าก็คือในราคาที่ประมาณเออเดี๋ยวผมจำไม่ได้ว่าซื้อที่เท่าไหร่นะเดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะฮะก็ถือว่าโอเคครับคุ้มครับกับในราคานี้นะครับกับเล่นตัวที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยเนี่ยมอเตอร์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อยมันก็จะทนกว่าแล้วก็มันก็ทำให้เราเนี่ยรีวิวของหรือว่าเอาของที่มาวางไว้โชว์เนี่ยไม่ว่าจะเป็นโชว์หรือว่าจะเป็นรีวิวของนะครับก็จะได้หลากหลายมากขึ้นนะครับมันจะได้ support อะไรที่มากขึ้น อ่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวไป ชมในส่วนอื่นต่อกันนะครับ มาเสริมเติมกันอีกนิดนะครับผมอ่าในเรื่องของสวิตช์นะครับอ่าที่จริงเนี่ยเวลาเราปิดเนี่ยมันจะอยู่ตรงกลางใช่ไหมครับเราจะเห็นว่ามันจะสามารถดันซ้ายดันขวาได้นะครับก็คือว่าเมื่อเราดันไปทางไหนเนี่ยมันก็จะเป็นการกำหนดการทิศทางของการหมุนนะครับอย่างเนี้ยถ้าเกิดเราเดินอ่าเราดันไปทางฝั่งขวานะครับมันก็จะหมุนจากขวาไปซ้ายนะครับผมแล้วก็เกิดดันมาในช่วงที่อยู่ตรงกลางอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็นหยุด นะครับอีกเช่นกันคือถ้าเราเนี่ยดันไปฝั่งซ้ายปุ๊บ มันก็จะเป็นจากซ้ายไปขวานะครับ เราสามารถกำหนดทิศทางการหมุนได้นะครับในรุ่นรุ่นนี้นะครับ แล้วในส่วนของการกำหนด speed นะครับผมมันก็จะมีอยู่สองระดับโดยที่ว่าการกำหนด speed เนี่ยนะครับเมื่อถอดฝานี้ออกมาเสร็จปุ๊บ นะครับจะเห็นในเรื่องของฟันเฟืองตรงนี้ อ่าฟันเฟืองเนี่ยจะเห็นนะครับตัวหนังสือเนี่ยมันจะเขียนว่า high ก็คือว่าถ้าเราอยากได้เร็วขึ้นเนี่ยเราจะต้องถอดฟันเฟืองตัวเนี้ยนะครับในส่วนไอ้เฟืองตัวใหญ่นะครับ มาใส่ไว้ในตัวอ่าในช่องของเดือยของตัว high ตัวนี้นะครับก็คือว่าเมื่อใส่ไปแล้วเนี่ยมันการฟดไอเขาเรียกว่าการทดของเฟืองนะฮะมันก็จะทำให้เร็วขึ้นนะครับอ่าอย่างเนี่ยจะเห็นว่าในตัวที่เป็นฐานนะครับจะมีรอบวงที่เป็น อ่าเป็นส่วนที่เป็นสำหรับให้เฟืองเนี่ยหมุนได้เนี่ยมันจะมีอยู่สองวงก็คือมันมีวงในกับวงนอกนะครับผมก็จะทำให้ อ่า speed ของในการหมุนเนี่ยมันมีความแตกต่างกันนะครับผมก็ในตรงนี้นะฮะ ขอข้ามไปแล้วกันเพราะว่า <laughs> มันเอาเป็นว่าเมื่อถ้าเกิดอยากได้เร็วเนี่ยก็เอาเฟืองสีขาวเนี่ยมาใส่ตรงนี้นะฮะก็สามารถถอดออกไปได้แต่ว่าถ้าเกิดเท่าที่เห็นเนี่ยนะครับจะเห็นว่ามันจะ มีจระบีนะฮะผมก็เลยไม่อยากให้มันเปื้อนมือเปื้อนอะไรไปมานะครับเอาเป็นว่าตัวเนี้ยจะสามารถที่จะ กำหนดได้สอง speed ก็คือแบบช้าหรือแบบเร็วก็ได้ครับขึ้นอยู่กับการเอาเฟืองเนี่ยถอดออกมาแล้วก็มาเสียบเปลี่ยนเท่านั้นเอง แล้วก็อย่างที่ว่าครับตัวนี้จะใส่แบบไม่ง่ายครับไม่มีมันไม่มีตัวล็อกนะแค่สวมเข้าไปให้ตรงกับร่องของมันเนี่ย ก็จะถือว่าเป็นการใส่ไปแล้วนะก็คือว่าในตัวนี้นะก็คือถ้าเกิดเผลอเนี่ยเราเราสมมุติว่าเรา เราเราตั้งไว้อย่างนี้นะแล้วเผลอว่าจะยกขึ้นมาเนี่ยมันก็จะหลุดมาอย่างนี้ได้นะฮะ ก็เวลายกนี่ก็พยายามยกให้ดีๆนะฮะแต่คิดว่ามันคงไม่ติดออกมาหรอกเพราะว่าตัวนี้มันก็หนักพอสมควรเวลาเรายกมาเนี่ยมันก็มันก็จะหลุดอยู่ ออกมาอยู่แค่นี้นะ ในแท่นหมุนตัวนี้นะครับถ้าเอาเป็นรถเหล็กหรือว่าเป็นของที่มีขนาดเล็กเนี่ยก็สามารถที่จะหมุนได้อยู่แล้วแน่นอนนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องนี้เลยกับเรื่องของความ smooth ในการหมุนเนี่ย ค่อนข้างลื่นและนิ่มมากและในตัวนี้เนี่ยยังสามารถที่จะเลือกว่าจะให้หมุนไปทางไหนก็ได้ตามที่เราต้องการได้นะครับสามารถปรับทั้งในเรื่องของการหมุนซ้ายหมุนขวาหรือแม้กระทั่งการ speed ในเรื่องของความเร็วการที่ผมเลือกที่ตัวใหญ่หน่อยเนี่ยเพราะว่าเห็นว่าในการซื้อครั้งหนึ่งเนี่ยเรายอมที่จะจ่ายมากขึ้นอีกนิดนึงเนี่ยมันก็จะสามารถที่เอาไปใช้งานกับอย่างอื่นได้อีกหลายอย่างนะครับ ฉะนั้นในเรื่องของการเลือกซื้อนะครับก็ต้องอ่าพยายามไปหาอ่านรีวิวสำหรับคนที่ซื้อนะครับอย่างผมเนี่ยไปซื้อใน shopee เนี่ยเวลาอ่านเนี่ยเราก็ต้องอ่านรีวิวจากคนที่ใช้เนี่ยเขาก็จะมีความเห็นมีข้อมูลที่ดีนะครับบางอย่างเนี่ยเราอาจจะเห็นว่ามันใหญ่ก็จริงแต่ว่าขนาดมอเตอร์มันอาจจะไม่ได้มากพอเนี่ยบางครั้งเนี่ยมันหมุนมันก็อาจจะไม่ smooth นะครับก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมตัดสินใจว่าอยากจะได้มานานแล้วเหมือนกันครับได้แต่รอจังหวะมานานเหลือเกินจนวันนี้ก็ได้นำมาใช้ซึ่งคิดว่าในอนาคตเนี่ยในการใช้แท่นหมุนในการร่วมกับการรีวิวเนี่ยมันน่าจะทำให้ได้องค์ประกอบของการเห็นวัตถุได้รอบๆเนี่ยได้ง่ายมากขึ้นได้มีมิติมากขึ้นนะครับก็ถือว่าเป็นความจริงจังในการที่จะทำช่องอีกครั้งหนึ่งมากขึ้นนะครับก็ยังไงก็แล้วแต่ก็ช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้นะครับกด Subscribe ช่อง review bla bla และกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากช่อง review bla bla ในครั้งต่อไปนะครับ ในสำหรับคลิปนี้ในการรีวิวแท่นหมุนนี้นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้ที่จะตัดสินใจซื้อนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ